เตรียมตัวเดินหาจับเขียดครับ เอาไว้ใส่เบ็ดพรุ่งนี้ครับ นี่ครับตัวหนึ่งครับ ปึ๊บ เรียบร้อย ไวมากเลย นี่ครับตัวหนึ่ง โอ้โห นี่ครับ ตรงไฟนี่ครับ ตัวหนึ่งครับ โอ้ ไปแล้ว วันนี้จับเขียดนะครับ พรุ่งนี้ออกเดินทางไปใส่เบ็ด หาจับปลาบ้างนะครับ นี่ครับ เขียดของเราอยู่ในนี้นะครับ ครับผม ค่อยมาดูกันพรุ่งนี้นะครับ ว่าจะใส่เบ็ดหาปลาได้หรือเปล่า